สวัสดีครับท่านผู้ชม คิดฮอดคือเก่า ก็เว้าเรื่องเก่าๆให้ฟังกันละ มันบ่แม่นนิทานดอก แต่เรื่องนี้ก็เรื่องจริงกันละ แต่สมัยผู้พ่อใหญ่เป็นหนุ่มพุ้นละ เป็นหนุ่มเป็นบ่าวพุ้นละ มันมีเหตุการณ์ก็เลยเว้าสู่ฟัง <laughs> โอ้ ให้เว้าสู่ฟังว่าทางบ้านมีบ่ ทางบ้านพ่อใหญ่นี่ สมัยแต่พ่อใหญ่เป็นบ่าว บ่าวน้อย ถ้าเป็นบ่าวใหญ่ดอก บ่าวกำลังดื้อกำมึน กำลังห้าวนะ ที่บ้านพ่อใหญ่แต่ผู้ใดมักกัน มักกันอีหลีนี่ มักเป็นคู่ มักคู่เล่นคู่ควงกันอีหลีนี่ สมัยก่อนเล่นกันอีหลี หวังสิเอากันนั่นนะ พ่อใหญ่นี่ พ่อแม่นี่ปล่อยใส่กันเด้ ปล่อยได้ก็ปล่อยในขอบเขตนั่นละ ก็คือยามดำนา ยามเกี่ยวข้าว ก็ต้องเตรียมฟืนเตรียมถ่านบ่ล่ะ ก่อนลงดำนา ไถนาหดลงดำนานี่ก็ต้องเตรียมฟืนเตรียมถ่านไว้ ยามนั้นผู้บ่าวผู้สาวคู่ไผคู่มันในบ้านก็หลายคู่เนาะ ก็ซุมลื่นกันแจ้งกันละ จับคู่ได้สิแบกเลื่อย เลื่อยมือเลื่อยไม้ จับสองข้างโยก <laughs> ผู้บ่าวผู้สาวคู่แบกเลื่อยขึ้นโคก ไม้เอิ้นโคกเนาะ แต่กี้ถ้ามีไฮ่ ถ้าได้แปลน ป่าไม้ป่าไหลมันหลาย บ่เรียกว่าที่ ไผจับไว้จองไว้ ทันได้ซาว ทันได้ฮื้อ เป็นไฮ่อ้อยไฮ่มันคือมื้อนี้ ตัดไม้เผาถ่าน คู่ไผคู่มัน เข้าใจกันเด้อ บ่ตัดใกล้กันเด้อ ตัดที่ไกลกัน พอป่าไม้ก็หนาเนาะ พอรู้เหลียวเบิ่งกัน ตัดไผตัดมัน ตัดไม้เผาถ่าน ปันกันยามลงดำนา เฒ่าหมู่นึงก็รุ่นพี่พ่อใหญ่นี่ละ <laughs> คนเพิ่นนี่คนจังไร คนขี้ดื้อตั๊ว ผู้สาวก็ชนสิซื่อๆหน่อย ก็ธรรมดาบ้านเฮา มันผู้ดีผู้งามไปดอก ก็ธรรมดา มักกันฮักกันนี่ละ แต่กี้ก็บ่เสริมบ่แต่งปานใด ก็ธรรมดา บ้านเฮาทาแป้งธรรมดา แป้งป่อง <laughs> ธรรมดานี่ล่ะ ขึ้นโคกตัดป่า คู่ไผคู่มัน ตัดไม้งอม คู่นี้ปั๊มแล้วก็ตัด ตัดอยู่รอฟ้าขอนมานี่ ยามดึงเล่พอดีหัวเมียงเด้ อันผู้สาวดึงมานี่ ลาวสิยกให้ดี เวลาดึงไป ปัญญาลาวดึงมา ลาวสิแต้เด้ แต้ไปแต้มา ยามสาวดึงไป ลาวก็สิแต้เลื่อยไว้ <laughs> ไม้ก็แล่นไปหาผู้สาว <laughs> ผู้สาวเกี้ยนุ่งสิ้นเนาะ ส่งในก็บ่นุ่ง ขายันขอนยันไปยันมา ดึงไป ตูดตูดไปตูดมา มือยุ่มตีนสิ้น ยุ่มทันแหน่บ่ทันแหน่ หลุยแหน่เฮ็ด <laughs> ผู้บ่าวหัวเปียก เฮ็ดไปมาทนบ่ได้เนาะ วางเลื่อยความห่างเป็นนำเอาซะ <laughs> ว่าขี้ดื้อ ผู้สาวก็สิงึบจักหน่อย โอ้ย สิ้นเหี่ยมือดูตัวดูไหน ผู้บ่าวมันก็ไหนติ ความวางเลื่อยความห่าง ขอนไม้เป็นนำบ่ทั้งนี้ เสร็จเรียบร้อย ครั้งแรก <laughs> ตัดไม้ซั่วสิแล้วขอนนี่ แล้วนำสองเทื่อแล้วว่า ทีแรกยากอยู่ เทื่อสอง สามเทื่อสุแล้วเตา สุตัดไม้ฮอดค่ำ ฮอดยามมื้อแลง ไม้เป็นขอน บ่แล้วมื้อเดียว มื้อนี้ตัดไม้ไว้ก่อน ลุนจึงไปเผา <laughs> ไปขุดหลุมเผา เฮ็ดเตาใหญ่เผาเนาะ ผู้สาวบ่ยอมมาแล้ว นำตั้งสามเทื่อ <laughs> ความห่าง ทีแรกก็ส่งเสียงยากอยู่ บัดสองบัดสามนี่ โว้ย <laughs> สามเทื่อพะนะ เพิ่นว่า ยามแลงผู้สาวบ่ยอมแล้ว เมียเฮียนน่ะ บอกพ่อบอกแม่แล้ว ตะกี้เนาะ เอ้ย ไอ้ทิดเฮ็ดข่อยพะนะ เฮ็ดตั้งสามเทื่อพะนะ ผู้สาวก็ซื่อๆ ยามแลงนี่เว้าความกัน เว้าความกัน เว้าไปเว้ามาแล้ว เฮ็ดมึงอีหลีติ ว่าน่ะ พ่อแม่ถาม อีหลีแล้ว เจ็บก็เจ็บ พะนะว่า <laughs> เพิ่นบ่เคย เฮ็ดอีหลีแล้ว เจ็บก็เจ็บ เจ็บก็เจ็บตั้งสามเทื่อพะนะ โว้ย <laughs> เลยเว้าไปใส่โทษกัน เลยอ่อนยอมกันก็ผิดแล้วก็เลยให้แต่งกัน แต่ง 1,000 ช่วงนั้น โอ้ 1,000 ก็ว่ามันสุดขีดแล้ว แพง ค่าล่วงเกิน บ่มีเงินอยู่ 400 บาท พ่อแม่ว่ามีเงินอยู่ 400 เลยให้ 400 ไปก่อน แขวนขอไว้ ก็มาอยู่นำกันนั่นล่ะ อยู่ไปอยู่มาก็ให้ลูกชาย ลูกเกิดมาดำปานถ่าน อุ้ย <laughs> ลูกเกิดมาดำปานถ่าน เงิน 600 หลุยซ้ำ อยู่ไปอยู่มาแขนขอบ่มี <laughs> ไปขายควายบ่ขายไปมาได้ลูกได้เต้าแล้วก็ <laughs> หลุยซ้ำ คนตะกี้มันง่ายเนาะ โอ้ จั่งซี้เว้ากันได้ง่ายจั่งซี้ล่ะ คนแต่เก่าแต่ก่อน <laughs> หลายคู่อยู่เด้ เว้ามา ซุมนั้นก็เรียบร้อยคือกัน <laughs> แต่ว่าคู่บางคู่มีปัญหา ฟังเสียงเว้านี่ ผู้ละสองละสาม <laughs> เฮ้ย ไปตัดไม้ในป่า หม่องไผหม่องมันเนาะ อดได้หรือ <laughs> คนตะกี้ว่าไปจั่งใดก็จั่งไรตั๊วเนาะ แต่ว่าก็เขาเจ้าคู่ไผคู่มันแหล้ว บ่ได้ห้าๆ คือซุมื้อนี้ <laughs> ง่ายก็เฉพาะ แล้วเขาเจ้าก็เอากันเด้ ได้กันแล้วก็แต่งเอากันเด้ บ่ถิ่มบ่ปากัน <laughs> บ่ไปทุกที่คือซุมื้อนี้เนาะ